สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกันความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณในวัน ที่คุณกับเขาห่างไกลกันความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไง ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณ มีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานการที่เป็น The Fool เป็นไพ่ของความเป็นอิสระความกลับมาโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวของเราเอง หรือการที่ได้พบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน หรือคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเรา หรือคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่เราก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่แปดเหรียญความตั้งใจความทุ่มเทความพยายาม คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแลเต็มที่ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่เขาเต็มที่นะ มีพลังงานไพ่ Two of Wands นะครับ เป็นพลังงานไพ่สองไม้เท้าเนี่ยคือการเดินทาง คือการไปข้างหน้า หรือการมองอนาคต หรือการวางแบบแผนให้กับตัวของเราเองนะ เหมือนเหมือนกับการที่คุณมีแบบแผนที่ชัดเจนในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ห้าถ้วย ความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คือความรู้สึกที่มันเสียใจกับการกระทำของคนคนหนึ่งนะ ที่ทำให้ถ้วยแห่งความรู้สึกของเราต้องจบกับเขาออกมานะครับ มีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยเกื้อหนุน คอยเกื้อกูล คอย support คอยสนับสนุนแก่เขาคนนั้นก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนการที่คุณกลับมานิ่งโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าการเห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกในตัวของเรานะครับ มีพลังงานไพ่ The Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ความเข้มแข็งคุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง คุณเป็นคนที่ทำทุกๆอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นคุณค่า คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ใครแล้ว คุณพร้อมที่จะดูแลเขา เป็นพลังงานไพ่มิตรภาพดีๆ หรือความเอาใจใส่ หรือการห่วงใยของคุณยังมีความห่วงใยใครสักคนหนึ่ง ที่อยู่ในความรู้สึกของคุณมีพลังงานไพ่ Two of Cup ความผูกมัด ความผูกพัน ความพบเจอนะ มันเหมือนกับการที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกดีๆ ที่ยังมีความรักที่ดีต่อกันอยู่นะ มีคนที่แคร์กับความรู้สึก มีคนที่รักคุณมากในตอนนี้ก็ได้ ในวันที่คุณนิ่งไปหรือในวันที่เราห่างไกลกัน ทำให้คนคนหนึ่งรู้แล้วว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดของเขานะในวันที่ไม่มีคุณในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณหันหลังให้กับเขามีคนที่คิดถึงมีคนที่ทนทุกข์มีคนที่ทรมานใจนะมีพลังงานไพ่ The Hierophant นะครับเป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะหรือการที่มีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตเราไปได้การแก้ปัญหาได้ด้วยเหตุและผลในตัวคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่ราชินีถือเหรียญนะมีพลังงานไพ่คู่เข้ามาคนที่เคย support ซึ่งกันและกันหรือการที่ต่างฝ่ายต่างดูแลต่างฝ่าย support ในเรื่องการเงินหรือการที่ยังมีความรู้สึกที่ยังห่วงใยซึ่งกันและกันอยู่นะมีคนที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่เอาปัญหามือที่สามหรือปัญหาคนคนอื่นที่เอาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในวันที่เขาไม่แคร์ในวันที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่ามีคนที่จะเสียใจมีคนที่เสียดายมีคนที่อยากกลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนมีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงและการที่อยากมาพบเจอกับคุณในทุกวันเวลาหรือความอบอุ่นที่คุณเคยมอบให้เขานะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าในตัวตนของเขาเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนานมีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้มีคนที่ยังคิดถึงคุณอยู่เขาคิดถึงวันที่เป็นอดีตที่คุณเคยมอบสิ่งดีๆให้กับเขานะมีพลังงานของไพ่หก หกไม้เท้าไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีเป้าหมายความสำเร็จด้วยกันเคยมีอนาคตร่วมกันหรือการที่เขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณและมีความสำเร็จในทุกห้วงวันเวลาที่คุณกับเขาด้วยกันนะมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบการโกหกคำพูดไม่จริงการทำอะไรลับหลัง เป็นไพ่ของในตัวตนของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หวาดระแวงในการกระทำของเขากับอดีตที่ผ่านมาแต่คุณอาจจะไปรับรู้ความจริงมาแล้วก็ได้นะว่าเขาทำอะไรไว้กับเรานะครับมีพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราเพราะไม่ไม่ในวันที่จบไปมีคนที่รู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงความผิดหวังเป็นยังไงความเสียใจเป็นยังไงในตอนนี้มีคนที่เจ็บปวดกับความรู้สึกที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องจบด้วยการกระทำของเขานะในสิ่งที่แตกหักพังไปแล้วมันจะกลับมาเป็นดังเดิมได้หรือเปล่าในตอนนี้มันเหมือนกับการที่มีคนคนหนึ่งที่ขอโอกาสมีคนคนหนึ่งที่ยังมีความผูกพันยังมีความผูกมัดหรือการที่เขากลับมาคิดหรือการตื่นรู้ของคนคนหนึ่งนะครับมีพลังงานการปิดกั้นการบล็อกกันไปหรือการลังเลหรือการตัดสินใจ ในตอนนี้ของคุณด้วยก็ได้นะ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เสียใจเป็นฝ่ายเราที่เจ็บปวด คุณไม่อยากที่จะเสียใจอีกแล้ว คุณไม่อยากที่จะผิดหวังอีกแล้ว แต่จะมีคนที่จะมาแก้ไขแห่งผลแห่งการกระทำขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยถ้วยที่เขาอยากกลับมาถือไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานไพ่ The Hierophant หรือเข้าไปอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็ได้นะ หรือการที่ในวันที่เขากลับมาคิดในวันที่เขากลับมาทบทวน ไม่มีใครที่ดีที่สุดเท่าคุณแล้วในวันเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่เคยห่วงใยเป็นฝ่ายคุณที่เคยดูแล The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เคยเกื้อหนุนเขาคนที่เคยทำทุกๆอย่าง เพื่อเขาเขาคิดถึง The Empress คนที่แสนดีคนที่ห่วงใยเขานะครับ มีพลังงานไพ่ใน Page of Swords การแอบสืบแอบส่องความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ ในตอนนี้มีคนที่แอบมองคุณอยู่อยากทักทายอยากติดต่อ อยากพูดคุยอยากบอกคำว่าขอโทษ อยากบอกคำว่าคิดถึงคุณอยู่นะ มีพลังงานไพ่ The High Priestess ความหงุดหงิดความวาวุ่นความกังวลใจ ในวันนี้มีคนที่อยากกลับไปพบหน้ากับคุณ ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่หงุดหงิด เป็นฝ่ายเขาที่วาวุ่น เป็นฝ่ายเขาที่กังวลใจนะครับ มีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะครับ เป็นไพ่ของ Queen of เป็นพลังงานของไพ่เพจเนี่ยคือการที่เริ่มต้นสิ่งดีๆในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมอบให้เขาในการเอาใจใส่ในการดูแลหรือการให้คำปรึกษาแก่เขาในวันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจในวันนี้มีคนที่แคร์กับความรู้สึกของคุณแล้วนะมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาเขาอยากมีความรักที่อบอุ่นและเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จด้วยการความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณมีพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใสโสดสวยรวยรอในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังว้าวุ่นที่กำลังหงุดหงิดกลัวที่จะเสียคุณไปก็ได้นะกลัวที่จะเสีย The Empress หรือการที่เขาแอบสืบแอบส่องคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีรอยยิ้มที่อบอุ่นคุณดูมีแววตาที่สดใสขึ้นนะมันเหมือนกับความอบอุ่นที่เขาอยากกลับมาชัดเจนมีคนที่อยากบอกคำว่าคิดถึงคุณมากในวันที่ห่างกันทำให้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าว่าเขาคิดถึงคุณขนาดไหนว่าเราเขารักคุณมากขนาดไหนเขาอยากกลับมาพูดคุยเขาอยากติดต่อเขาอยากสื่อสาร กับคุณนะ มีพลังงานไพ่ King of Swords แต่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง ว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอยู่หรือเปล่า มีพลังงานไพ่ Nine of Cups อัศวินถือถ้วยถ้วยแห่งความรู้สึกนะ มีคนที่อยากกลับมาง้อขอคืนดี Queen of Wands ด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณเป็นคนที่เคยเรียนรู้ถึงความคิดหรือการกระทำของเขามาหมดแล้ว คุณรู้ถึงการกระทำ คุณรู้ถึงจิตใจของเขา คุณรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาก็ด้วยก็ได้นะ ในตอนนี้คนที่มีอีโก้หรือคนที่ฟอร์มเยอะอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี The Fool การเริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นได้เสมอสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่แก้ไขนะ มีพลังงานไพ่ Queen Page of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบนะ มีพลังงานไพ่ตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาปกป้องหรือการที่คุณนะจะเป็นฝ่ายที่จะตัดสินใจว่าคุณจะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่านะ มีพลังงานของไพ่ในตอนนี้มีคนที่ปิดกั้น มีคนที่คิดทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ไม่อยากที่จะเสียใจอีก เป็นฝ่ายเราที่มอบแต่สิ่งดีๆให้กับเขาในวันหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่า ในวันนี้เขาคือโอกาสที่เขาทำโอกาสที่ดีที่สุดหลุดมือออกไปนะ Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวันเวลา วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวัน เขาอยากมีแบบแผน เขาอยากทำเพื่ออนาคตและวางแบบแผนในปัจจุบันให้กันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ในตอนนี้มีคนที่อยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสที่ดีการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไพ่ของคนที่ไม่เคยแคร์คนที่ไม่เคยสนใจ ในตอนนี้เขากำลังที่จะพิสูจน์ในตัวของเขาเองอยู่นะ ว่ากับสิ่งที่เขากำลังที่จะพัฒนาตัวเองให้เทียบเท่ากับคุณด้วยก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ห้าถ้วยความเสียใจความเสียดาย มีคนที่รู้ถึงความเสียใจแล้ว มีคนที่รู้ถึงความเจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณ ที่เคยเป็นอนาคตร่วมกันนะ มีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญ สิ่งดีโชคดีโอกาสดีๆนะครับ เป็นพลังงานไพ่การกลับมาคิด การกลับมาทบทวนในตัวของเขาเองนะ ในตอนนี้เขาก็รู้นะว่ากับสิ่งที่เขาทำไปเนี่ย เป็นฝ่ายเขาที่ทำผิด เป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเจ็บปวด เป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเสียใจนะครับ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่อยากที่จะบอกกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในข้อความของเขา ที่อยากที่จะสื่อสารมากับไพ่นะครับ Page of Pentacles นะ เป็นพลังงานการเริ่มต้นที่ดีนะครับ เป็นพลังงานแห่งการที่เก้าถ้วย ความไม่ได้เติมเต็ม ความไม่ห่วงใย ในตอนเนี้ยเขาอยากบอกว่าคุณนะคือคนที่เติมเต็มสำหรับเขา คุณคือคนที่มอบแต่สิ่งดีๆให้กับเขานะ ในวันเนี้ยเขาอยากบอกคำว่าขอโทษและที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวด เขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง Queen of Swords นะ Queen of Swords นี่คือพลังงานความเข้มแข็งนะครับ มีพลังงานไพ่เดท ในตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าความพลัดพราก เขารู้แล้วว่าความผิดหวัง ความเสียใจเป็นเช่นไรในวันที่ไม่มีคุณนะ Knight of Wands King of Wands ราชาแห่งไฟ คนคนนี้อาจจะมีการที่ในความรู้สึกของเขาเป็นฝ่ายที่ทุ่มเท การกลับเข้ามาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานการวางแผนที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์การดูแล เขาอยากกลับมามีความฝัน เขาอยากกลับมามีความหวังร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานไพ่ The Hermit นะ แสงตะเกียงแห่งการนำทาง The Hangman ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เขายังเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ มันเหมือนกับการที่เข้าการที่กลับมาแก้ไขและปมปัญหาในตอนนี้ของเขานะ หรือเขากลัวคุณไม่ให้โอกาส เขากลัวคุณไม่ให้อภัย กับสิ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บ ให้คุณผิดหวัง ให้คุณเสียใจในตัวของเขา ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทนทุกข์ทรมานใจในตอนนี้ของเขานะครับ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands King of Pentacles เก้าดาบ เป็นไพ่ของความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะ ความคิดมาก ในตอนนี้ของเขานะ การกลับมาของคนคนหนึ่งที่กลับมาทุ่มเทคอยดูแลคอยห่วงใยหรือการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้สิ่งต่างๆมา มันมีข้อเปรียบเทียบ มันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับความดูแลของคุณ เขาเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้นะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงอยากบอกคำว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วให้ลืมมันไปได้หรือเปล่า ในวันที่เป็นปัจจุบันเขาอยากกลับมาสร้างอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ สร้างอนาคตวางแบบแผนวางเป้าหมายกับคุณอีกครั้งหนึ่ง สิบเหรียญความเติมเต็ม ความห่วงใย ความเป็นครอบเป็นครัว The Star ชาวกุมลัคนากุม แสงดาวแห่งศรัทธาการเริ่มต้นแห่งความรัก การมีศรัทธาในเรื่องความรักกันอีกครั้งหนึ่ง King of Cup ราชาถือถ้วยนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Cup นะครับ อัศวินถือถ้วยเป็นพลังงานการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี ในวันที่ห่างไกลกันในวันเนี้ยมีคนที่อยากเดินหน้า มีคนที่อยาก take action กับคุณอีกครั้งหนึ่ง Queen of Cup มีพลังงานของไพ่ Eight of Cup คู่คู่คนที่เคยช่วยเหลือคู่คนที่เคยเอาใจใส่การดูแลระหว่างเขาเขาจะกลับเข้ามาดูแล take care หัวใจ ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรัก ระหว่างคุณและเขานะครับอขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ ของคุณและเขานะครับว่าความ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรนะครับ มีไพ่ของไนท์นะเป็นพลังงานไพ่การดูแลความห่วงใยการกลับมาพบเจอนะเขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสเขาอยากกลับมานะมีไพ่พลังงานไพ่ห้าไม้เท้าหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแก้ไขกับปัญหาในตอนนี้ของเขาอยู่นะ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยความรักสายใยความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดมีไพ่ของหกเหรียญการช่วยเหลือหรือการกลับมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้นะหรือการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอกัน Page of Wands นะครับเป็นการติดต่อการทักทายจากคนแดนไกลนะมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยให้คุณเปิดโอกาสการติดต่อการสื่อสารให้กับเขาได้มาง้อขอคืนดีมีไพ่ของ Page of Pentacles นะเป็นไพ่ของสิ่งที่คุณจะมอบให้เขาอีกเขาจะกลับเข้ามาไขว่คว้าโอกาสดีๆที่คุณมอบให้เขาเขาจะทำในตอนนี้เขาจะเป็นการที่พิสูจน์ในตัวเขาเองในการกระทำจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาสร้างอนาคตการลงหลักปักฐานกันอีกครั้งหนึ่งนะเหมือนเหมือนมีพลังงานไพ่ใน Page of Cups ความหงุดหงิดสิบเหรียญนะครับเป็นไพ่พลังงานไพ่ความเติมเต็มความเป็นอนาคตครอบครัวที่อบอุ่น นะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาพบเจอคุณนะ มีไพ่ของเจ็ดถ้วยนะครับคุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางเดินต่างๆด้วยตัวของคุณเอง Queen of Pentacles มีพลังงานไพ่กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีพลังงานไพ่สิบถ้วยนะ Queen of Swords นะครับเป็น ไพ่ของ Knight of Wands นะ มีพลังงานของไพ่ความห่างไกลมีไพ่ของการที่คุณเป็นคนที่ชัดเจนถ้ากลับเข้ามาคราวนี้ท่านไม่ได้ชัดเจนคุณก็อาจจะตัดเขาออกจากความรู้สึกนะในตอนนี้คุณอยากได้รับกับความจริงใจกับความชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์คุณไม่อยากที่จะติดแงกคุณไม่อยากที่จะเสียใจอีกแล้วนะในตอนนี้คนที่จะมาพยายามร่วมฝ่าฟันร่วมสร้างร่วมทำกันอีกครั้งหนึ่งนะมีคนที่เจ็บปวดมีคนที่อึดอัดมีคนที่ยังปกปิดกับความรู้สึก ลึกๆอยู่ก็ได้ ในภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งสดใสร่าเริงแต่ในภายในเขาเป็นฝ่ายที่โหยหา เป็นฝ่ายที่เหมือนกับการที่เขาเป็นคนเข้มแข็งอาจจะเป็นการลดอีโก้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์อบอุ่นสดใสร่าเริงกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้า มีไพ่พลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะ ความทุ่มเทความห่วงใยนะ เป็นพลังงานไพ่คู่เข้ามานะครับ เหมือนกับการที่มีคนคนหนึ่งที่กลับมา มีความทุ่มเท มีความห่วงใย มีความประสบความสำเร็จหรือต่างฝ่ายต่าง พร้อมที่จะห่วงใย พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะปกป้องซึ่งกันและกันนะครับ เป็นการที่ร่วมกันฝ่าฟัน ร่วมกันทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุป สรุปและแนะนำนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ มีไพ่ของการกลับมา ถ้าการกลับมาคราวเนี้ย คุณจะดูถึงการที่เป็นการเอาใจใส่และการดูแล หรือการที่ช่วยเหลือกันนะ มีคนที่อยากกลับมาพูดคุย มีคนที่อยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจ มีไพ่ของจัดเมนต์ผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำ ใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น หรือเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำ หรือการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด ยังมีความรู้สึกที่ยังผูกพัน ยังมีความรู้สึกที่ผูกมัด ในวันที่เขาอาจจะหลงไปในความรู้สึกบางห้วงเวลาที่เขาอาจจะทำผิดกับคุณ แต่ในความผูกพันลึกๆแล้ว เขายังมีคุณเป็นที่หนึ่งในหัวใจของเขานะครับ มีพลังงานไพ่สี่เหรียญ มีไพ่ของการเปลี่ยนแปลง การที่ยังผูกพันนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles นะครับ เป็นสองเหรียญ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย Wheel of Fortune นะครับ มีไพ่ของ The Hermit นะ มีการที่มีกำแพง การปิดกั้น การแข่งขัน การที่มีการที่จะทุ่มเทกันอีกครั้งหนึ่งนะ เออ มีไพ่ของสามถ้วย คนคนนี้อาจจะการที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน หรือคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขา ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณนะครับ คุณดูแลและเอาใจใส่เขาดีที่สุดนะ มีไพ่ของ Queen มี The Star Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่อบอุ่นนะเออเหมือนมีพลังงานการที่คุณเป็นคนที่เอาใจใส่เขา คุณเป็นคนที่ห่วงใยเขา คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงและความคิดหรือคำคำพูดคำจาของเขา คุณอาจจะรู้ว่าเขาจะพูดยังไงในตอนนี้เขาอยากขอโทษคุณ เขาอยากบอกคุณว่าเขาลืมคุณไม่ได้ เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมาก เขาอาจจะกลับมามีเพื่อความผูกพันและปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ